สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณปภา จิระประยูรชื่อเล่นว่าแอมนะคะ เลขที่ 9 จากชั้นม .3/3 ค่ะ ในวันนี้นะคะ หนูจะมาพูดถึงงานในรายวิชาสุขศึกษาของคุณครูชาญณรงค์หรือก็คืองาน 14 days challenge ค่ะ เป็น challenge ในการพัฒนาตัวเองค่ะ โดยหัวข้อที่หนูจะพูดในวันนี้นะคะ มีอยู่ 2 เรื่องใหญ่ๆ ก็คือ 1. สิ่งที่หนูได้ทำลงไปใน 14 วันนี้ แล้วก็ผลลัพธ์ที่หนูเห็นจากสิ่งที่หนูทำแล้ว 2 ก็คือเป็นส่วนของนวัตกรรมค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างที่หนูจะมาพูดถึงในวันนี้ค่ะ โดยเราจะเริ่มกันที่สิ่งที่หนูทำใน 14 วันนี้ก่อนเนาะ มีทั้งหมด 4 อย่างนะคะ อย่างแรกคือการออกกำลังกาย อย่างที่ 2 คือการรับประทานอาหาร อย่างที่ 3 คือการพักผ่อน และอย่างที่ 4 คือการจัดการกับความเครียดค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่การออกกำลังกายกันก่อนนะคะ โดยส่วนตัวเนี่ยตอนหนูอยู่ประมาณม .2 หนูเป็นคนที่ก็ออกกำลังกายเรียกได้ว่าถี่เหมือนกันนะ หนูจะออกกำลังกายโดยการเดินสลับวิ่งบนลู่วิ่งอย่างต่ำ 40 นาทีต่อวัน แล้วก็ประมาณ 3-5 วันต่อสัปดาห์เนาะ จนกระทั่งเหมือนพ่อแม่หนูเขาเอาลู่วิ่งไปเก็บเนาะ เพราะเขาแบบทำห้องนี้ ซึ่งตอนแรกมันเป็นห้องออกกำลังกาย แล้วเขาก็ทำให้มันเป็นห้องซ้อมดนตรีอะไรอย่างนี้ หนูก็เลยไม่ได้วิ่งอีกเลยแบบจากตอนนั้นจนถึงตอนนี้ พอได้มาทำงานนี้นะคะ หนูก็ต้องกลับมาออกกำลังกายอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งถือว่าหนูมองว่ามันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีมากๆเลยที่หนูได้กลับมาออกกำลังกายอีกครั้งเนาะ เพราะว่างานนี้ก็เป็นโอกาสที่ทำให้หนูได้หันกลับมาแบบมองการออกกำลังกายอีกครั้งหนึ่งนะคะโดยที่หนูมีแบบแผนการออกกำลังกายอยู่ 2 อย่าง 2 แบบ แบบแรกก็คือสำหรับวันที่ไปเรียน แล้วก็แบบที่ 2สำหรับวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์นี้ค่ะ โดยในส่วนของการออกกำลังกายสำหรับวันที่ไปเรียนนะคะ การออกกำลังกายของหนูวิธีก็คือหนูจะออกกำลังกายหลังจากที่กลับถึงบ้านแล้ว หลังจากที่หนูกลับถึงบ้านเนี่ยหนูก็จะเริ่มออกกำลังกายค่ะ ก่อนทานอาหารเย็นโดยหนูจะเริ่มด้วยการวิ่งสลับเดินเหมือนกับที่เคยทำบนลู่วิ่งเลย บนเครื่อง stepper นะคะ อย่างต่ำให้ได้ประมาณ 30 นาที จากนั้นอ่ะหนูก็จะไปทำ weight training ต่อนะคะ ประมาณอย่างต่ำ 20 นาที หนูจะดูคลิปใน YouTube แล้วก็ทำตามให้มันครบอย่างต่ำ 20 นาทีค่ะ แล้วก็จะมีการก่อนออกกำลังกายก็จะมีการยืดเหยียด มีการ warm up แล้วก็หลังออกกำลังกายมีการ cool down ตามปกติค่ะ ส่วนในส่วนของสำหรับวันที่เป็นวันหยุดเนาะวันหยุดวันที่วันเสาร์อาทิตย์อย่างนี้ การออกกำลังกายของหนูก็จะเปลี่ยนจากการทำตอนเย็นก่อนทานข้าวเนี่ยมาตื่นมาทำตอนเช้าเลยค่ะ โดยหนูจะเปลี่ยนจากการเล่น stepper ไปเป็นเล่นฮูลาฮูปแทนค่ะ เบื่อ stepper แล้วเล่นฮูลาฮูปแทนอย่างต่ำให้ได้ประมาณ 20 นาทีค่ะ แล้วก็เปลี่ยนจากการที่ปกติวันไปเรียนหนูจะทำ weight training ประมาณ 20 นาทีอย่างต่ำใช่ไหมหนูก็จะแบบเป็น 30 นาทีอย่างต่ำแทน เพราะว่าฮูลาฮูปเนี่ยสำหรับหนูมันยากกว่า stepper ก็เลยใช้เวลากับฮูลาฮูปน้อยลง น้อยกว่าที่เคยทำกับ stepper ค่ะ แต่ว่าไปเพิ่มตรง weight training แทน แล้วก็อย่างที่กล่าวไปเนาะหนูจะออกกำลังกายก่อนทานอาหารใช่ไหมออกกำลังกายก่อนทานอาหารเย็นแล้วก็ออกกำลังกายทั้งก่อนทานอาหารเช้าด้วย ซึ่งหลังจากออกกำลังกายเสร็จหนูก็จะเว้นไว้อีกประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนที่จะเริ่มทานอาหารค่ะ ก็คือหลังจากที่ออกกำลังกายเสร็จก็พักก่อนแล้วค่อยแบบกิน ยังไม่กินก่อนตอนออกกำลังกายคือแบบดื่มแค่น้ำอย่างเดียวค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่อง YouTube ที่หนูดูบ่อยๆนะคะ ในการทำ weight training Pilates ในส่วนต่อมานะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการทานอาหารค่ะ อันนี้หนูเลือกใช้การลดแล้วก็การควบคุมค่ะ ก็คือส่วนตัวหนูเป็นคนชอบทานพวกชานมชาเขียวเนาะ แล้วก็ของหวานของแบบทานจุกจิกตลอดวัน หนูก็เลยต้องลดตรงนี้ลงค่ะ กินให้น้อยลงเนาะ เรื่องชาเรื่องเครื่องดื่มอย่างเงี้ยที่มันเป็นของหวานน้ำหวาน ก็ลดลงให้ได้เต็มที่ประมาณ 1-3 แก้วต่ออาทิตย์ค่ะ เพราะว่าแบบปกติก็จะแบบกินทุกวันอย่างเงี้ย ก็ต้องลดลง เพราะว่านอกจากมันจะน้ำตาลสูงแล้วมันยังมีคาเฟอีนด้วย ซึ่งมันไม่ดีต่อสุขภาพ หรือถ้าหนูอยากกินของจุกจิกจริงๆ หนูก็จะพยายามกินพวกผลไม้นมเปรี้ยวโยเกิร์ตแทนอะไรอย่างงี้ค่ะ ต่อมาในส่วนของการพักผ่อนนะคะปกติหนูจะนอนประมาณ 4 ทุ่มถึง 5 ทุ่มเนาะ หนูก็ลดลงมาให้ประมาณ 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มพอ ถ้าหนูเริ่มปิดไฟนอนตั้งแต่ 3 ทุ่มครึ่งหนูก็จะหลับลงที่ประมาณ 4 ทุ่มอย่างนี้ ซึ่งก็ถือว่าช่วยในเรื่องของ growth hormone ด้วย แล้วก็ปกติหนูเป็นภูมิแพ้ แล้วคนภูมิแพ้แพ้ฝุ่นแพ้อะไรอย่างเงี้ย ยิ่งนอนดึกมันจะยิ่งกำเริบเนาะ พอหนูนอนไวขึ้นอาการตรงนี้ก็ดีขึ้นค่ะ สุดท้ายนี้จะเป็นในส่วนของการจัดการความเครียดนะคะ หนูเลือกใช้เป็นวิธีการนั่งสมาธิค่ะ โดยหนูไม่ได้กำหนดเวลาชัดเจนนะว่าหนูจะนั่งแบบ10 นาที 20 นาที ครึ่งชั่วโมงอย่างนี้ หนูนั่งจนกว่าหนูจะรู้สึกว่าหนูผ่อนคลายลง รู้สึกสงบลงค่ะ เพราะว่าคนเราก็มีเรื่องเครียดทั้งนั้น เรื่องเครียดที่เราเจอมาทั้งวัน เรื่องงาน เรื่องเรียน เรื่องคนรอบตัว แต่ว่าหนูเลือกที่จะหาเวลาสักนิดนึง นิดเดียวให้เราได้พัก ให้เราได้รู้สึกผ่อนคลายลง สงบลง แล้วพอในจุดที่หนูนั่งจนหนูรู้สึกว่าหนูรู้สึกดีขึ้นละ หนูรู้สึกสดชื่นขึ้นสักนิด หนูก็จะพอ แล้วก็รู้สึกว่าเรามีแรงมากขึ้นที่เราจะไปทำในสิ่งต่อๆไปที่มันรอเราอยู่ค่ะ โดยหนูก็ได้แบบอย่างต่ำประมาณ 5 นาทีนะ แบบหนูแบบลองดูเวลาก่อนนั่งแล้วก็ดูเวลาหลังจากที่หนูนั่งก็ประมาณ 6-7 นาที ไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าแค่นี้หนูก็รู้สึกดีขึ้นแล้วแหละเนาะ ก็ใช้เวลาส่วนใหญ่ใช้เวลาช่วงหลังออกกำลังกายนี่แหละค่ะ ก่อนที่จะแบบกินข้าว ช่วงพักครึ่งชั่วโมงก่อนกินข้าวเนี่ยใช้เวลาตรงนี้ค่ะ ต่อมาในส่วนของผลลัพธ์ที่หนูเห็นจากสิ่งที่หนูทำนะคะ ในเรื่องของการออกกำลังกายแล้วก็การรับประทานอาหารเนี่ย หนูยังไม่ได้เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนขนาดนั้นกับเรื่องสัดส่วนหรือว่าน้ำหนัก แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือหนูรู้สึกว่าหนูอารมณ์ดีขึ้นนะ จากการออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย การรู้สึกว่าเรากำลังดูแลตัวเองด้วย มันก็ทำให้เรารู้สึกอารมณ์ดีนะคะ รู้สึกสดชื่นมากขึ้นในแบบการใช้ชีวิตแต่ละวันเนาะ แล้วก็ที่ช่วยเลยก็คือที่เห็นอยู่ก็คือหนูเป็นสิวเนาะ แล้วการที่เราลดหวาน แล้วก็การที่เรานอนเร็วด้วยในเรื่องของการพักผ่อนเนาะ ก็ถือว่าช่วยพอสมควรเลยนะคะ แล้วก็ <laughs> ดูดีขึ้นนะคะ ที่หนูรู้สึกว่ามันยุบลง เพราะเราได้พักผ่อนมากขึ้นเนาะ แล้วก็ช่วยเรื่องของ growth hormone เรื่องของการพักผ่อนอย่างเต็มที่ให้ฮอร์โมนเราได้เติบโตนะคะ แล้วก็ที่หนูเคยบอกว่าเออตอนม.2 หนูเคยออกกำลังกายอย่างเงี้ยเหตุผลที่หนูออกกำลังกายตอนนั้นน่ะก็ไม่ใช่ว่าหนูอยากจะลดน้ำหนักหรือว่าปรับสัดส่วนแต่ว่าเป็นเพราะว่าหนูปกติหนูเป็นคนร้องเพลงแบบ อ๋อร้องจริงจังอะไรเงี้ยค่ะร้องแข่งร้องประกวดอย่างงี้ใช่ไหม การที่เราออกกำลังกายเนี่ยปอดเราจะแข็งแรงขึ้นซึ่งมันจะทำให้เราแบบมีพลังเสียงในการร้องเพลงอะมากขึ้นนั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่หนูออกกำลังกายในตอนนั้น พอตอนที่หนูกลับมาออกกำลังกายเหมือนเดิมเนี่ยก็รู้สึกว่าเวลาร้องเพลงรู้สึกว่าเต็มที่มากขึ้นค่ะเพราะว่าอันจริงๆมันก็คือจุดประสงค์ที่หนูแบบอยากออกกำลังกายตั้งแต่แรกแล้ว เนาะแล้วในส่วนของการผ่อนคลายในการ ผ่อนคลายตัวเองนะคะ ที่เห็นได้ชัดเลยก็หนูรู้สึก สว่าง <laughs> รู้สึก เบาขึ้นอยู่นะรู้สึกแบบสดชื่นรู้สึกว่าเราสงบขึ้นแล้วเรามีสมาธิในการ ไม่ใช่แค่การแบบโฟกัสกับอะไรแบบจริงๆจังๆที่มันเป็นรูปธรรมแต่ว่าเป็นการที่เราสามารถที่จะ เวลามีเรื่องมากมายให้เราคิดในหัวเรารู้สึกว่าเราสามารถจัดการกับมัน ได้ดีขึ้นค่ะที่อยู่ในหัวเราเนี่ย ท้ายนี้หรือว่านวัตกรรมนะคะนวัตกรรมเนี่ยจะมาจากชื่อเล่นของหนูนะคะชื่อว่า M สะกดด้วยตัว A 2 ตัวแล้วก็ตัว M ค่ะ A แรกนะคะจะหมายถึงคำว่า ambitious ค่ะหรือว่าหมายถึงความทะเยอทะยานหรือว่าความมุ่งมั่นในการที่จะทำให้งานนี้สำเร็จค่ะหรือก็คือความมุ่งมั่นในการที่หนูอยากจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นอย่างน้อยสักนิดหนึ่งเนาะ A ตัวที่ 2 หมายถึงคำว่า accountable ค่ะซึ่งหมายถึงความรับผิดชอบค่ะความรับผิดชอบในการทำงานนี้ให้มันสำเร็จค่ะแล้วก็ความรับผิดชอบที่เราบอกตัวเองแล้วว่าเราจะทำให้มันดีแล้วก็จะทำให้มันดีตามที่เราอันนี้ไว้ก็ถือว่าเป็นความรับผิดชอบอย่างหนึ่งแล้วก็ M นะคะมาจากคำว่า manageable หรือว่าหมายถึงการมีความสามารถในการจัดการค่ะการที่หนูวางแผนว่าเนี่ยหนูจะออกกำลังกายอะไรบ้างออกกี่นาทีจะลดการทานอะไรบ้างจะ นอนกี่โมงก็ถือว่า เป็นการฝึกความสามารถในการจัดการวางระเบียบวางแบบแผนค่ะ ก็ทั้งหมดนี้นะคะก็คืองาน 14 วัน challenge ของหนูค่ะก็ขอบพระคุณที่รับชมจนจบนะคะขอบคุณค่ะ